สวัสดีค่ะเต็มค่ะ
สวัสดีครับต่อครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ในรายการ2 ต่อชวนกิน
สองต่อชวนกิน
นะคะ เมนูที่เราจะมาทำวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูตัวข้าวเหนียวมูนนะคะ กับตัว
มะยงชิดซึ่งนะครับก็จะเป็นเมนูขนมหวานที่เรามักจะทานกันในหน้าร้อนเนาะลองจากตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้เราก็จะมีการดัดแปลงนะครับนำตัวมะยงชิดหรือว่าเป็นผลไม้ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่มักจะเห็นกันตามท้องตลาดทั่วๆไปเอามาดัดแปลงประยุกต์นะครับให้มันทานคู่กันกับข้าวเหนียวมูนที่เราทานกันกับมะม่วงอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็
นั่น ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จะได้รสชาติที่แปลกใหม่มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่แต่ว่าตัวมะยงชิดเนี่ยรสชาติจริงๆแล้วเขาก็จะคล้ายๆกับมะม่วงนะ
ใช
มะม่วง่สุกยังไงเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ
นะคะไปเลย นะครับเราก็จะเริ่มจากข้าวเหนียวก่อนนะครับวันนี้ข้าวเหนียวเราใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับก่อนใช้นะครับเราก็จะเอามาล้างซาวน้ำก่อนเพราะบางทีเนี่ยเผื่อมันอาจจะมีเศษสิ่งสกปรกต่างๆนะครับอยู่ในข้าวเนาะแล้วก็ล้างออกสัก 2-3 น้ำก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแช่เขาทิ้งเอาไว้นะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำไปนึ่งเพื่อที่จะทำเป็นตัวข้าวเหนียวมูนกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรามาซาวข้าวเหนียวกันก่อน
หลังจากเมื่อกี้นะคะที่น้องต่อเนี่ยแช่ข้าวเหนียวไว้พอครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวนะคะ มาสะเด็ดน้ำก่อนที่เราจะทำไปนึ่งนะคะ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวจะหักได้ นะคะพอได้ข้าวเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ไปทำในส่วนของ นี่ เราก็จะเทข้าวเหนียวใส่ในผ้าขาวบางนะคะ เดี๋ยวให้น้องต่อนำไปนึ่งต่อ
นะครับก็วิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะครับเราจะใช้น้ำนะครับน้ำเดือดจัดเลยน้ำเดือดพล่านเลยนะครับนึ่งข้าวเหนียวอยู่ที่ประมาณ20นาทีนะครับสังเกตดูว่าข้าวเหนียวที่สุกดีแล้วเนี่ยสีของเม็ดข้าวเนี่ยเขาจะใส นะครับวิธีการนึ่งนะครับเราก็ใช้ลังถึงนะครับรองด้วยผ้าขาวบางนะครับแบบนี้นะครับนำข้าวเหนียวนะครับใส่ลงไปในลังถึงนะครับกระจายให้ทั่วให้สม่ำเสมอกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราพยายามเกลี่ยให้มันเสมอกันแล้วเราใช้มือนะครับทำเป็นหลุมหรือว่าทำช่องว่างตรงกลางเอาไว้นะครับเพื่อให้ไอน้ำนะครับจากก้นลังถึงด้านล่างเนี่ยมันสามารถขึ้นมาอยู่ข้างบนได้นะครับวิธี
อันนี้คือตัวช่วยในการที่ทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยของเราเนี่ยสุก เร็วมากยิ่งขึ้น
ใช่นะครับแล้วก็
แล้วก็ทั่วถึงใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่เลยครับแบบนั้นเลยเพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ใส่ไปเต็มเลยไม่ได้ทำดูอันนี้เอาไว้เวลาไอน้ำมันดันขึ้นมาเนี่ยมันคือแป้งอะเนาะข้าวมันมีแป้งเวลาข้าวมันสุกปุ๊บมันก็จะเป็นยางเหนียวๆติดที่ก้นมันก็เลยทำให้ไอน้ำเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นมาที่ด้านบนได้มันก็เลยทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยสุกแค่ด้านล่างด้านล่างอาจจะแฉะแต่ว่าข้างบนก็ยังเป็นไตข้าวอยู่แบบนั้นนะครับ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะห่อปิดผ้าขาวบางเอาไว้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งในลังถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ระหว่างรอข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำมูนนะคะ น้ำมูนเนี่ยก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ กะทินะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ เคี่ยวให้เขาพอเดือดนะคะ แล้วก็พักไว้ รอพอข้าวเหนียวได้ที่เนี่ย แล้วเราก็จะนำไปมูนนะคะ พอคนไปสักพักหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ เขาจะมีควันแล้วก็จะเริ่มเดือดนะคะ น้ำตาลที่เป็นเม็ดๆตอนแรกก็จะละลาย นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะคะ เพื่อรอข้าวเหนียวเพื่อจะไปมูนเป็นข้าวเหนียวมูนกันค่ะ
นะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับพี่เต็มก็ได้ทำตัวน้ำมูนเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยเราก็นึ่งไปได้ประมาณสัก15 นาทีแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมากลับข้าวเหนียวกันนะครับโดยที่เราจะใช้ไม้พายนะครับตะล่อมนะครับเอาข้าวเหนียวจากด้านล่างนะครับกลับขึ้นมาด้านบนแล้วก็นำด้านบนเนี่ยให้ลงไปอยู่ในด้านล่างแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับโอ้ ขั้นตอนนี้นี่อาจจะต้องให้ ระมัดระวังเรื่องความร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ เปิดนะครับผ้าขาวบางออกมานะครับแบบนี้นะครับใช้ไม้พายนะครับกลับข้าวนะครับจากด้านล่างนะครับขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับให้ทั่วเลย เห็นไหมครับสังเกตดูสีของข้าวเหนียวนะครับสีเขาก็จะใสนะครับถ้าเขาเนี่ยได้รับความร้อนเต็มที่แล้วนะครับข้าวเขาก็จะสุกแล้วก็จะเป็นเม็ดใสแบบนี้นะครับ
ถ้าบ้านใครนะคะ มีเป็นหวดนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยก็สามารถใช้หวดนึ่งข้าวเหนียวได้เลยนะคะ
ใช่นะครับไม่จำเป็น
ไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เป็นลังถึงอย่างเดียวนะคะ
นะครับนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรานึ่งเอาไว้ต่อนะครับอีกประมาณสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มนำไปมูนข้าวเหนียวกันได้เลย นะครับตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็นึ่งได้ที่แล้วนะครับที่ 20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมามูนข้าวเหนียวกันนะครับ เราก็จะเตรียมนะครับภาชนะสำหรับมูนนะครับแล้วก็ตัวน้ำมูนข้าวเหนียวของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำ ข้าวเหนียวนะครับ โอ้ น่าทานมากเลย นะครับ นำข้าวเหนียวนะครับใส่ลงไปนะครับในภาชนะที่เราจะใช้มูนนะครับ ให้หมดแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ค่อยๆนะครับใส่ตัวนะครับน้ำมูนที่เราทำไว้นะครับลงไป น้อยก่อนนะครับแล้วก็ใช้ไม้พายนะครับตีนะครับจน ข้าวเหนียวเนี่ยเขาดูดเอาน้ำเนี่ยไปจนหมดเลยนะครับ นะครับเราก็จะตีนะครับจนลักษณะของข้าวเหนียวมูนเราเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะพักเอาไว้นะครับปิดฝาหม้อไว้นะครับแล้วก็มูนเขาทิ้งเอาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
นะคะเราจะมาทำตัวกะทิราดหน้ากันนะคะแล้วก็จะใส่ตัวเป็นหัวกะทินะคะ ลงไป แล้วก็ เกลือเล็กน้อยนะคะ หัวใจสำคัญก็คือตัวแป้งนะคะแป้งที่เราเลือกใช้นะคะเป็นแป้งทองหยอดนะคะหรือเรียกง่ายๆก็คือแป้งข้าวเจ้าที่เขานำมาลมควันแล้วนะคะถ้าสมมติว่าบ้านไหนเนี่ยไม่มีตัวที่เป็นแป้งทองหยอดเนี่ยก็สามารถใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าแทนได้นะคะแต่ส่วนก่อนที่เราจะใส่แป้งลงไปเนี่ยเราจะละลายแป้งก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะน้ำกะทิที่เราใช้ก็ได้ค่ะ คนให้เขาละลายก่อนนะคะถ้าสมมุติว่าเราใส่ลงไปเลยเนี่ยแป้งเขาจะเป็นก้อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรานำไปเทใส่ในส่วนของกะทิเลยนะคะ โอเคแล้วก็เปิดไฟนะคะค่อยๆใช้ตะกร้อคนตะกร้อมือนะคะคนให้เขาจับตัวกันนะคะ เมื่อสังเกตง่ายๆนะคะ พอเขา ได้ที่แล้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ข้นขึ้นนะคะ เวลาเราราดลงไปบนข้าวเหนียวมูนเนี่ยเขาก็จะแบบ ติดข้าวเหนียวมูนนิดนึงเนาะ มันอร่อย เราจะเริ่มจากการปอกนะคะเราก็จะเริ่มจากการตัดขั้วออกนะคะแล้วก็ใช้มีดเนี่ยปอกไปจนครบทั้งลูกนะคะแล้วก็จะใช้เป็นมีดแกะสลักเนี่ยค่อยๆคว้านทีละด้านนะคะให้สังเกตว่าเราจะคว้านให้ติดเม็ดที่สุดนะคะแล้วก็ต้องเบามือข้างที่จับเนี่ยให้เบาที่สุดนะคะอย่าบีบเขาไม่งั้นเขาก็จะช้ำนะคะพอได้ครบหนึ่งด้านแล้วเนี่ยเราก็กลับด้านแล้วก็คว้านอีกครึ่งหนึ่งต่อนะคะ จนครบทั้งสองด้านแล้วเนี่ยเราก็ใช้มีดแกะสลักเนี่ยดันตัวเมล็ดออกมานะคะเขาก็จะหลุดออกมา ทางหนึ่งนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราดันแล้วเนี่ยเขายังไม่ออกเนี่ยให้ลองใช้มีดนะคะสะกิดใหม่นะคะให้ทั่วทั้งลูกนะคะแล้วก็จะดันออกมาได้ง่ายค่ะ เมื่อเราได้ข้าวเหนียวมูนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราจะมายัดไส้เข้าไปในตัวมะยงชิดนะคะ ง่ายๆก็คือใช้ปลายตัวของปลายช้อนนะคะเป็นตัวช่วยในการที่ยัดตัวข้าวเหนียวมูนของเราเนี่ยเข้าไปให้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะยัดทั้งสองด้านเลยนะคะก็เหลือข้าวเหนียวออกมาจากตัวมะยงชิดอะนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวเหนียวมูนนะครับข้าวเหนียวมูนมะยงชิดของเราในวันนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับลองชิมแล้ว
อร่อยมากค่ะแนะนำให้ทุกท่านนะคะลองไปทำชิมกันดูนะคะแล้วก็ ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องการคว้านเม็ดนะคะให้ระมัดระวังนิดนึง
ควันเม็ดใช่ เนาะสำหรับที่ท่านที่ยังไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนาะก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงแล้วก็เทคนิคหรือว่าอะไรต่างๆที่เราทำในวันนี้เนี่ยสามารถนำไป adapt หรือว่าไปประยุกต์ใช้กับ ทุกๆอย่างได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับท่านไหนที่ทำหรือว่าดูแล้วเนี่ยมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ติดตามหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Matichon Academy ของเราด้วยนะครับแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วพบกัน
ครับ
EP หน้าค่ะ
สวัสดีครับ